สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนมาดูน้ำห้วยนะครับเนาะ ลำห้วยผึ้งนะครับ อันนี้เนาะ ลำห้วยผึ้งอ่างหรือว่าชลประทานลำห้วยผึ้งนะครับ จะมีลำห้วยที่ไหลลงมาบ้านผมนี่เป็นมีลำห้วยหนึ่งนะครับเนาะ ปีนี้บอกถึงความแห้งแล้งนะครับเนาะเพื่อนๆ น้ำใกล้จะ แห้งแล้วนะครับเนาะตอนนี้น้ำลดลงไปน้ำไม่ไหลนะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายเพื่อนๆดู ตรงนี้จะเป็นสะพาน เขาเรียกสะพานคอนเวิร์ตเนาะ ที่ข้ามไปบ้านผมเนาะนี่บ้านผมอยู่นี่ตรงนี้นะครับ ข้ามไปทางนี้ก็คือจะไปตำบลไคนุ่นนะครับเนาะ นี่นะครับ แห้งนะครับน้ำ ตรงน้ำไหลนี่ไม่มีน้ำสำหรับ EP นี้แค่นี้นะครับ แห้งจริงๆครับ